เดี๋ยวนี้จะกินอะไรก็ต้องเลือกนะว่ามันเป็นออร์แกนิกหรือเปล่าโดยเฉพาะ องุ่น อาหารเสริมอ่ะก็ต้องออร์แกนิกเหมือนกันนะ แล้วถ้าอาหารเสริมถ้านาจะกินเนี่ยก็ต้องเลือกเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะเวโรนิก้าเพราะอะไรหรอเขาจ้างไงบ้าล้อเล่นคือต้องบอกว่าเวโรนิก้าเนี่ยมันดีจริงๆอันดับแรกที่ฉันเลือกเนี่ยเพราะรู้สึกว่าถ้าจะกินอะไรเข้าไปอ่ะอาหารเรายังเลือกเลยอ่ะอาหารเสริมเนี่ยยิ่งต้องโคตรเลือกเลยนะเพราะถ้าเลือกไม่ดีอ่ะไปกินแล้วตายมันมีเยอะแยะนึกออกปะแต่กินแล้วทำไมบางคนสวยเนี่ยมันก็มีดังนั้นอ่ะขอพูดนิดนึงอย่าบอกว่ากินอาหารเสริมแล้วโอ้ยอีพวกเนี้ยกินไปก็เดี๋ยวก็ตายคือมึงต้องดูด้วยหลายคนที่กินแล้วเขาสวยขึ้นนึกออกปะแต่คนที่กินแล้วตายมันไม่ได้เลือกดีไงแต่วันนี้น้องนัทเลือกตัวนี้เวโรนิก้าอันดับแรกเลยนะซูมมาตรงนี้เลยค่ะเพราะมันเป็นอาหารเสริมแบบออร์แกนิกนึกออกปะในนั้นมันจะปลอดภัยไร้สารเคมีอีดอกมึงจะมาเลือกอะไรที่แบบว่า มีแค่แบบอย.อย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องดูด้วยว่ามันปลอดภัยจริงไหมไม่มีสารเคมีจริงหรือเปล่าแล้วโดยเฉพาะเวโรนิก้าตัวเนี้ยคือส่วนประกอบเนี่ยมาจากยุโรปหมดเลยนะแล้วผู้คิดค้นเนี่ยไม่ใช่ไก่กานะแม่คงแม่ค้ามีเงินแล้วก็คิดได้เป็นทีมแพทย์นึกออกปะแล้วคือผลลัพธ์ของตัวเนี้ยมีผลการวิจัยเยอะมากที่สุดซึ่งตัวเนี้ยสามารถไปตรวจสอบในเว็บเขาได้ด้วยแล้ววิธีการกินนะคะเวโรนิก้าเนี่ยกินง่ายมากแค่วันละ1ซองเนาะซองสวยเอาจริงๆ สวยมากอ่ะดูสิ ดูแพงอ่ะนึกออกปะก็เพียงแค่ผสมกันนะคะกับน้ำดื่มเนี่ยจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเย็นก็ได้เนาะน้ำร้อนก็ได้ไม่ว่ากันถ้าอยากชงเนาะเนี่ยดูสิขนาดน้ำเนี่ยยังเลือกเลยอ่ะนึกออกปะแพงชิบหายน้ำที่อะไรไม่รู้แล้วพอกินแล้วสวยไงต้องลงทุนนึกออกปะเวลานะกินอาหารเสริมอ่ะจะชอบผสมในขวดนะเพราะว่าบางทีเราพกออกไปได้ไงคือบางทีเป็นแก้วแบบว่ามันอยู่ในแค่โฆษณาแหละเดี๋ยวชีวิตจริงอ่ะผสมขวดเอาง่ายกว่าไง ละลายหมดแล้วจ้า นี่กูเช็คไม่ถึง10 รอบเลย ส่วนประกอบนั้นแน่นมากจริงๆแล้วรวมถึงตัวเวโรนิก้าเนี่ยได้รับงานวิจัยมาแล้วว่าเป็นตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากนะคะแล้วก็ชะลอความแก่ได้ถึง 70% เมื่อเทียบกับตัวอื่นในท้องตลาดเนาะแล้วรวมถึงสามารถล้างพิษในตับได้แล้วก็ยังมี astaxanthin ด้วยที่ให้คุณค่ามากกว่าโคเอนไซม์ Q10 ถึง800 เท่าแล้วก็ปิดท้ายยังมี rosehip นะให้คุณค่ามากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าตะลึงมากนะนี่คือกระเทยตะลึงจริงบอกแล้วว่าเราเลือกแล้วเราไม่ผิดนะคะแล้วก็ยังสามารถสร้างคอลลาเจนในร่างกายด้วย ว่าไงลูก
แพงไหมย่าอยากกินอ่ะ
ไม่แพงหรอกเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็ปริมาณนะคะ
บอกได้ไหมอะว่ากี่บาทอ่ะ
อันนี้ดอกเขาก็ไม่ได้บอกกูเนาะไลน์ไปถามนะคะไม่ต้องมาเมนด้านล่างนะว่ากี่บาทนึกออกปะไลน์ไปก่อนนะ การหนังอะไรก็ผิวสวยด้วยเวโรนิก้าสิคะเพราะว่าออร์แกนิกค่ะ
มีผู้ชายผู้หญิงก็เลือกเลยควยมีควยก็เอาหมด